ก่อนจะเปิดหนังสือนิทานลูกหนังนะครับ1 Subscribe 1 คอมเมนต์ของพวกท่านนะฮะจะเป็นกำลังใจสำคัญให้เราได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่ผมได้เห็นการเล่นของเขาผ่านตาของผมจริงๆเขาเป็นนักฟุตบอลที่น่าเหลือเชื่อ เจอเก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลเคยกล่าวถึงแจ็ค กรีลิชครับ แจ็ค กรีลิชครับ playmaker ทีมชาติอังกฤษซึ่งตอนนี้เชื่อว่าชื่อของแจ็ค กรีลิชปีกดาวรุ่งของแอสตันวิลล่าได้กลายเป็นชื่อที่คุ้นปากของแฟนบอลเมืองผู้ดีไปแล้วไม่ใช่น้อยครับ ไม่ใช่แค่เจอเก้นคล็อปเท่านั้นที่พูดถึงเขาครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชื่อดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็เคยกล่าวถึงเขาว่า เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับ ไอเด็กหนุ่มถุงเท้าครึ่งแข้งคนนี้คือใครเขาทำอะไรจนทำให้สองสุดยอดกุนซือระดับโลกต้องชมเขาแบบนี้ครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดหนังสือนิทานลูกหนัง เรื่องราวของเด็กหนุ่มคนนี้กันครับว่าเขาคือใคร แจ็ค กรีลิชกำเนิดวันที่ 10 กันยายนครับคริสตศักราช 1995 นักเตะคนประเทศอังกฤษครับตอนนี้ขึ้นตรงต่อสมาคมแอสตันวิลล่าสมาพันธ์จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกใส่เสื้อลำดับที่ 10 ครับ เขากำเนิดที่อังกฤษโดยแม่เขาเนี่ยเป็นคนประเทศอังกฤษแต่กำเนิดเลยครับแต่ว่าบิดาของเขานั้นเป็นลูกครึ่งอังกฤษและไอร์แลนด์ครับเลยทำให้กรีลิชครับมีเชื้อสายของไอร์แลนด์ติดมาด้วยครับโดยเขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่เป็นแฟนบอลของแอสตันวิลล่าโดยแท้ครับทำให้เขาซึมซับวิถีบอลมาตั้งแต่วัยเด็กครับ ในทันทีที่เขาอายุ 6 ปีเพียงแค่นั้นครับเขาก็เริ่มเล่นฟุตบอลและเป็นไปตามอย่างที่เขาหวังไว้ครับเมื่อเขาได้เล่นให้กับกลุ่มเยาวชนของแอสตันวิลล่าตั้งแต่วัยเพียงแค่ 6 ขวบในปี 2001 เท่านั้นครับโดยเขาใช้เวลาอยู่พอสมควรในชุดเยาวชนของแอสตันวิลล่าและก็เคยถูกดึงขึ้นมามีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอกับเชลซีในปี 2012 ด้วยครับซึ่งในเวลานั้นเขาอายุเพียงแค่ 16 ปีเพียงแค่นั้นครับ ในตอนที่เขาเล่นให้กับแอสตันวิลล่าในชุดเยาวชนนั้นเขาโดนจับลงเล่นถึง 2 ตำแหน่งสลับไปมาครับระหว่างตำแหน่งปีกและมิดฟิลด์ตัวรุก โดยเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีความเร็วประจำตัวอยู่พอสมควรครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะไปพร้อมเตะวิ่งแข่งกับกองหลังทุกรายครับแถมยังมีความถนัดการจ่ายบอลที่ฉลาดเฉลียวครับนั่นจึงทำให้กรีลิชเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ทีมแอสตันวิลล่าที่อายุต่ำมากกว่า 19 ปีคว้าแชมป์มาได้ในช่วงฤดูกาล 2012-2013 ครับ แต่ว่าด้วยอายุของเขาที่ไม่พอสำหรับบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับทำให้เขายังไม่สามารถอาจขึ้นมาเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ให้กับแอสตันวิลล่าได้ ดังนั้นปี 2013 กรีลิชถูกส่งลงไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากเพิ่มขึ้นในลีกวัน โดยเขาถูกส่งไปให้กับทาง นอตเคาน์ตี้ยืมตัวครับ เกมครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นในเกมที่แพ้ให้กับ MK ดอนไปถึง1-3 ครับ โดยเขาถูกส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 59 ของเกมครับ แต่แล้วต่อจากนั้นครับกรีลิชก็เปิดฉากประตูแรกให้กับนอตเคาน์ตี้ได้สำเร็จครับ เขาได้โอกาสลงไปในสนามทั้งสิ้น 37 นัดครับ ยิงไปได้ 5 ประตูให้กับนอตเคาน์ตี้ครับ เมื่อกลับมาจากยืมตัวเสร็จแอสตันวิลล่ามองเห็นแล้วว่ากรีลิชเติบโตขึ้นมากพอเหมาะพอควรทำให้เขาถูกดึงขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่และก็ถูกส่งลงไปในสนามในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โดยเขาถูกส่งลงไปเล่นแทนไรอันเบอร์ซานในนาทีที่ 87 ของเกมครับ ซึ่งเกมนี้แอสตันวิลล่าก็แพ้ไป 4-0 ครับ ถัดมากรีลิชลงเล่นในสีเสื้อแอสตันวิลล่าครับ ชุดใหญ่เป็นเกมที่ 2 โดยเขาถูกส่งลงมาเล่นในนาทีที่ 71 ของเกมครับ ในเกมที่วิลล่าเอาชนะสโต๊กไปได้ถึง 1-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกครับ รวมทั้งในช่วงเวลานั้น ข้อตกลงของเขาจะหมดในตอนซัมเมอร์ของปี 2015 ครับ ซึ่งทางแอสตันวิลล่าก็รีบจัดแจงขยายต่อสัญญาไปในทันทีครับ ด้วยข้อตกลง 4 ปีครับ ภายใต้ข้อตกลงใหม่ครับกรีลิชลงเล่นเปิดฉากครั้งแรกในเกม FA ครับรอบ 3 ครับ ซึ่งเกมนี้วิลล่าเอาชนะไปได้ 1-0 ครับ โดยกรีลิชลงเล่นตั้งแต่นาทีแรกของเกมจนกระทั่งนาทีที่ 75 ครับ ต่อมากรีลิชออกเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกคราวแรกในเกมที่วิลล่าเสมอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับ 3-3 ซึ่งในเกมนี้ครับกรีลิชถูกโหวตให้เป็นผู้เล่นที่เล่นได้อย่างโดดเด่นที่สุดของแอสตันวิลล่าด้วยครับ และก็เกมที่แจ้งกำเนิดอีกหนึ่งเกมของกรีลิชครับ คงจะหนีไม่พ้นเกม FA ครับ รอบตัดเชือกกับหงแดงครับ ซึ่งกรีลิชครับทำแอสซิสต์ประตูชัยให้วิลล่าครับ สามารถผ่านหงแดงไปเข้าชิง FA ครับกับอาร์เซนอลได้สำเร็จครับ แต่ว่าเขาก็ต้องจำเป็นต้องอกหักครับ เพราะเหตุผลที่ว่านัดชิงนัดนั้นครับแอสตันวิลล่าได้แพ้อาร์เซนอลไปถึง0-4 ครับ แต่จนตอนนี้ครับกรีลิชครับกลายเป็นนักเตะที่หลายๆทีมให้ความสนใจอย่างมากครับ ไม่ใช่แค่ฝีมือเท่านั้นที่โดดเด่นนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ที่หลายคนจำเขาได้เพราะถุงเท้าครึ่งแข้งครับ แจ็ค กรีลิชครับดาวโจรของแอสตันวิลล่าครับสร้างชื่อเพียงชั่วข้ามคืนครับหลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมที่ต้นสังกัดเฉือนชนะลิเวอร์พูล2-1 ในศึก FA ครับรอบรองชนะเลิศ อย่างไรก็ดีครับคงมีแฟนบอลหลายคนสงสัยว่าเหตุใดเนี่ยเจ้าหนูรายนี้ถึงใส่ถุงเท้าแค่ครึ่งแข้งครับ และ Daily Mail ครับเปิดเผยเรื่องนี้ว่ากรีลิชครับมีโอกาสชมคลิปวิธีการเล่นของจอร์จเบสครับผ่านทางช่อง Sky Sport เมื่อ 4 ปีที่แล้วครับโดยเขารู้สึกประทับใจลีลาของอดีตปีกมหาภัยของแมนยูอย่างมากครับดังนั้นเขาจึงตัดสินใจทำตามตั้งแต่ตอนนั้นครับโดยไม่กลัวว่าจะได้รับบาดเจ็บจากการเข้าบอลของคู่แข่งเลยครับและเจ้าตัวก็ยังบอกอีกว่า มันเป็นเคล็ดครับผมใส่แบบนี้มาทั้งชีวิตและยืนยันที่จะใส่แบบนี้ต่อไปกรีลิชกล่าวครับมันอาจจะดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ใส่สนับแข้งใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเขาใส่ครับแต่เป็นสนับแข้งไซส์เด็กครับ โดยครั้งหนึ่งครับ ทีมเชอร์วูดครับเทรนเนอร์สิงห์ผงาดกล่าวถึงแจ็คกรีลิชว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาพูดอะไรกับผมตอนผมบอกว่าเขาจะได้ลงเล่น ใช่เขาบอกว่า คุณจะไม่ผิดหวัง และนี่คือเรื่องราวของแจ็คกรีลิชกับถุงเท้าย้วยๆของเขานั่นเองครับ หากพวกคุณฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วถูกใจนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องนิทานลูกหนังด้วยนะครับเราจะนำเรื่องราวเหล่านี้ครับมาให้พวกท่านได้ฟังกันครับและหากว่าท่านอยากให้เราได้ทำเรื่องราวของใครสามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ